สั่งไปวัวครับกรรมการสั่งไปวัว อ้าวต่อหัวต่อเขานะงัวต่อหัวต่อเขาได้เสียทุกกรณีครับงัวต่อหัวต่อเขาได้เสียครับ ตัวแดงลายเก้าเกค่ายโคเซียนไฮโลนะครับตัวนี้ค่ายนี้จากไมซอดนะครับจากไมซอดนะ พบกับ นิลงามร้อยวิชาดาราชัยนะครับ ขวัญใจสาวลาวล้านอายุ44นะ ลายเป็นแดงนินเป็นดำนะ ราคาอยู่ตัวแดงนะราคาอยู่ตัวแดงนะสมาชิกนะ ไอ้แดงเข้าไป ดำเดียวมา มือแดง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  ดำออกมาดำออกมา ดำเหมือนเขามันอยู่ในกว่านะครับเขาอยู่ในกว่านะ ลองยีบไป เกิดมาเพื่อรอง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวรอบใบ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับแดงยกไปแดงเข้าไป เข้าตัวในห้องตัวในห้องตัวใน ห้องตุด แดงต่อหน้าแดงต่อหน้าแดงต่อค่อนข้างจะลึกนะครับ ใครใส่ร้องก็ร้องไว้นะราคานี้น่ารองนะครับราคานี้น่ารองนะสมาชิกบอกไว้ก่อนเลยราคาน่ารองนะต่อลึกๆอย่างนี้ เป็นเอสเอสก็รองนะ วัวมันแล้วว่าสู้กันได้นะแล้วว่าสู้กันได้นะครับ ไอ้แดงกันไป เข่าแคบนะครับตัวดำเข่าแคบนะ แต่ดูข้างๆไอ้แดงหนาใหญ่กว่าหนานะ ตัวแดงหนากว่านะ เฮ้ยเฮ้ย ตัวใหญ่เลยต่อลึกนะครับ เฮ้ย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  ไอ้ดำมียุดถอยๆนะครับ แดงลายนะตัวแดงตัวลายนะครับ เอ้ยแดงทอแดงจุกแดงจุก แดงจี้ไป แดงซ้ายดำขวานะแดงซ้ายดำขวานะ แดงนี้ไปแดงจุกแดงจุกดำเลี้ยวมากลับมาหัวตรงครับกลับมาหัวตรง เฮ้ยดำจุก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 ดำจี้ดำจี้ดำจี้ นี่มาหน้ามาหลังนะถูกทำ ลองได้ลองนะมันจีแน่นะครับงัวจนนี่มันจีแน่จีนอนครับ ช่วงนี้วัวพลิกบ่อยนะ ช่วงนี้วัวพลิกบ่อยดูแลเบี้ยในกระเป๋าของท่านให้ดีนะสมาชิกนะอย่าเที่ยวต่อเพลินๆนะครับอย่าเที่ยวต่อเพลินๆนะ เลยว่าเป็นทางนะมันมีมาหน้ามาหลังนะครับ เฮ้ยลำพักไป คู่ที่แล้ว ตัวดำครับซุปเปอร์เล็กนะซุปเปอร์เล็กชนะไปครับ คุณดำขาวนะคุณประกอบจันรอดสวัสดีผม คุณตอยสวัสดีครับ หัวลายเป็นแดงนะลายเป็นแดงอยู่ขวามือนี่นะครับสมาชิกนะ อยากร่วมสนุกกะทักหาแอดมินได้ครับแอดเซียนสนามนะแอดเซียนสนาม บนจอ ขวามือบนนะครับขวามือบนนะแอดเซียนสนามนะครับ มีถ่ายทอด งัวจนงัวเหนืองัวใต้นะครับงัวเหนืองัวใต้ ไก่เดือยมวยนะครับ คืนนี้เห็นว่ามีมวยวันเนี่ยคืนวันศุกร์นะ เรามีนัดกันนะครับมวยวัน มวยวันนะไข่ใส่มวยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย แลเป็นทางนะตัวดำไอ้แลเป็นทางนะ ดำไปดำจี้ไปไอ้ดำจุกดำผมแดงเลี้ยวไปแดงข้างแดงกี่ท่อยังนะยังนะ คอตัวไหนห้องวะอู้อู้ เมื่อก่อนช่องแอดผมเม้นไม่ได้ครับอ๋อนี่ช่องใหม่ครับช่องใหม่นะ เล่นตัวใหญ่เมียไม่ด่าโอ้ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ เล่นตัวใหญ่เมียบดานะครับ แพ้นะ มันมีอยู่แล้วครับแพ้นะ มันแพ้นะมินมีเสมอนะ ไอ้แดงจี้ไป บอกโหตัวดำมีน้ำแดงไหลนะบ้องโหตัวดำนะเฮ้ยเฮ้ยดำยอมก็ ดำเลิกก็ดำเลิกก็หรือว่าเป็นทาง ถอยทางหรือถอยอย่างอ่ะบ้องโหน้ำแดงไหลนะไอ้ดำไอ้แดงที่มา ราคาแดงต่อแพงเลยนะราคาไหลไปแดงเลยนะ ตัวใหญ่เขาดีกันนะครับตัวใหญ่เขาดีกันนะตัวลายนี่เฮ้ยเฮ้ยไอ้ดำ ไอ้ดำมาได้เลิกเลยก็เลิกเลยก็ แดงเดินอัดเดินต้อนไปเลยนะครับ เดินต้อนเดินคูไปเลยนะตัวแดงนะ บ้องโหน้ำแดงไหลนะครับตัวดำแต่ว่าก็ มันไม่ถอยเลย ไปแล้วไปแล้วเลิกเลยเลิกเลยเลิกเลย แดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว ยอมแล้ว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 20เอ้ย7 นาทีนะครับ7 นาทีนะ7 นาที7 นาที ลายเก้าเกนะครับลายเก้าเกนะแอดบอกแล้วเขาเฮ้อลายเก้าเกไข่ตัวไปพ่องตะกี้นะไข่ตัวไปพ่องนะ